เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Grand Pirate นั่นเองนะครับ map ที่ยังไม่อัปเดตนะครับแม้ว่าจะผ่านไปนานแล้วนะครับผมเลยถือโอกาสนี้นะฮะมารีวิวผลปีศาจที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดนะครับนั่นก็คือผลไฟผลเมระเมระนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลยสโมกบัคร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นอ่าไอคอนผลไฟนะครับผลไฟจะเป็นผลระดับ Legendary นะฮะก็ตามนั้นครับเป็นผลสีทองนั่นเองนะครับผมคือแบบ ตอนแรกผมนึกว่าผมจะเกลือแล้วนะครับแต่ว่าไม่เกลือเฉยเลยนะครับผมก็เลยกินผลไฟแล้วก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับจริงๆผมไม่อยากกินเลยนะฮะผมอยากจะเอาไปแจกแต่อ่ามันต้องรีวิวนะครับเพราะว่ามันเป็นผลที่แบบมีคนใช้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นผลที่แจ่มพอตัวนะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนบอสอลองปาร์คเกิดหรือเปล่าเหมือนบอสอลองปาร์คจะไม่เกิดนะโอเคโอเคเดี๋ยวขอผมไป skill ตรงนู้นแล้วกันนะว่าตรงนั้นมอนค่อนข้างจะโหดนะครับ ส่วน stat ของผมนะครับ stat ผลปีศาจเนี่ยก็จะเลเวลห้าร้อยแล้วนะครับก็คือตันแล้วนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดู damage แล้วกันนะครับสำหรับผลไฟนะจะมี skill ถึงสี่ skill ด้วยกันนะครับมี skill บินหนึ่ง skill นะเริ่มจาก skill แรกเลยแล้วกันครับ skill ตัว Z ปึ๊บนี่ damage จะอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับขอเคลือบฮาคิหน่อย ถึงจะไม่ได้เพิ่ม damage แต่ว่าเพื่อความอุ่นใจนะฮะ cooldown น้อยมากคุณผู้ชมเห็นไหม cooldown น้อยมาก damage ก็เท่าเดิมนะฮะแม้ว่าจะเคลือบฮาคิหรือว่าไม่เคลือบนะครับมันไม่ได้ช่วยอยู่แล้วนะครับ cooldown น้อยมากนี่ใช้ได้ต่อเนื่องเลยนะครับใช้ได้เรื่อยๆนะ skill แรกนะครับ skill ที่สองนะครับอันนี้น่าจะชื่อว่าจูจิกะนะฮะ skill ที่สองประมาณนี้ครับปึ๊บอ่า damage แปดร้อยแปดสิบสี่นะฮะเอาจริงนะใช้มาแค่นี้นะครับผมยังรู้สึกว่าผลหมีน่าจะดีกว่านะครับโอ้โหผมเสียดายผลหมีเลยครับคุณผู้ชมครับผลอุ้งมือหมีอะเสียดายมาก นี่ damage ก็แปดร้อยสี่นะครับก็ค่อนข้างจะไม่แรงมากนะครับแต่ว่า skill cooldown เร็วมากๆเลยนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องนะส่วน skill ต่อไปครับจะชื่อว่าเอนไตนะ <laughs> มันอ่านว่าเอนไตจริงนะผู้ชมครับน่าจะใช่นะเออหวังว่าผมจะไม่อ่านผิดนะครับมันแบบสิบแปดบวกเลยนะครับผู้ชมครับ skill ต่อไปครับนี่ครับเอนไตปึ๊บอ่า หนึ่งพันสามร้อยสิบหก นะครับ damage เป็นการเรียกลูกบอลเพลิงออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ปึ้มใส่มอนนะครับผลอันนี้ครับก็จะเป็นผลสายโลเกียนะครับแน่นอนว่ามอนเกาะนี้ตีเข้าเฉยเลยนะครับโอ้ my god เจ็บนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ skill สุดท้ายครับก็คือไฟ flight นะครับเป็น skill บินของผลไฟเราต้องกด skill ค้างนะครับก็จะประมาณนี้บินไม่ค่อยเร็วนะครับบินช้าแต่สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจขี่เรือเหมือนพี่นะครับเออผมลืมให้ดูเรื่องระยะ skill นะครับ skill แรก ระยะ ก็ไกลพอสมควรนะครับ เรื่องระยะ skill ก็พอใช้ได้นะ skill ต่อไปก็ไกลเหมือนกันนะครับ สามารถใช้ฟาร์มได้นะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงนะ ผมคิดว่าผลที่ฟาร์มดีที่สุดนะตอนนี้นะฮะ น่าจะเป็นผลหมีเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า skill ไกลมันแบบดีมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการฟาร์มมากๆเลยนะ ส่วนผลไฟนะครับ น้องๆมีความเห็นยังไงนะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยเพิ่งมาลองใช้นะครับ หลังจากกินเสร็จแล้วเพิ่งมาลองใช้งานนะครับก็แจ่มอยู่นะ แจ่มอยู่นะครับ ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจพี่เท่าไหร่นะครับ ก็ตามนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบเนี่ยฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบาย ไปแล้วครับ